Easy สุดๆนะครับเจเยี่ยนะครับระยะ สองจุดเจ็ด weight สี่ H นะครับเจเยี่ยสไลด์
Easy.
Earth Day. Freedom in my life.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day ครั้งในวันสบายๆ กับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายก็ทำกัน คลิปนี้เป็นคลิปการทดสอบคันรุ่นใหม่จาก W.haibin นั่นคือ haibin เจี่ยเยี่ย สไลด์ สี่ H ในการทดสอบทำให้ผมประหลาดใจกับสิ่งที่คันรุ่นนี้ตอบสนองในการใช้งานเป็นอย่างมาก เรามาดูคลิปการทดสอบคันรุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับ
นะครับวันนี้ก็ ทดสอบความแข็งแรงนะครับของคันนะกับปลากระโฮตัวก็สามโล สองโลสามโลนะครับกับสายฟอสนะครับเบอร์ห้านะครับห้าสี่ยี่สิบปอนด์ นะครับกับคันเจเยี่ยนะครับ weight สี่ H นะครับตัวใหม่นะดูได้ จับนี้ตึงๆ สายหน้านะครับเบอร์สี่ สี่สี่สิบหกปอนด์นะครับไม่รู้เอาอยู่หรือเปล่า แล้วก็ตัวเบ็ดหัวนะครับ ตัวนี้เป็นทรง ทรงเซเว่นทรง เอ วัน นะครับตัวนี้เป็นไหลเงี้ยง ซองหนึ่งนะครับยี่สิบตัวนะครับเจ็ดสิบห้าบาท มีทรงสวยนะครับเกมปนินนะครับมีเบอร์เล็กมีนะครับสำหรับปนินมี ตกปลาใหญ่นะครับก็ต้องขึ้นสายนะครับ นี่สายเมนนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับขึ้นไปอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ สายหน้าก็พอดีคันพอดีนะครับ จะได้ตกง่ายหน่อย อันนี้นะครับตัวเสียบทุ่น เอฟ ที ที่เป็นกล่องนะครับ โคตรทน
จื่อเยี่ย สี่ H ด้ามจับจะดีไซน์ให้เรียวขึ้น เข้ากับตัวคัน ดูให้ความสปอร์ตเพิ่มขึ้น ถึงแม้ว่าลวดลายคันจะยังคงเป็นลายไผ่เช่นเดิม
Easy โอ้ เราใช้คันทรงนี้แล้ว นั่งชิวๆ ชิวเกิน โอ้โหดูตัว ว้า
Easy
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หลุดพอดี นี่นะครับตัวเบ็ด ตรงเดิมเลยครับเขาหัว มาดูไซส์ปลานะครับ
เนี่ยเลี้ยวซ้าย
Easy โอ้คันแม่งโคตรเหนียวเลย เหนียวจริง อันนี้ก็ประมาณสัก สองโล นี่นะครับกระโห้ ลองดูไหม นี่นะครับเจียตัว สี่ H นะครับ คันโคตรเงา
โอ้บ้านผมจะเอาของไอ้ไอ้ไอ้เป๊กมันใช้อย่างเดียวเลย
อย่างแรกนะครับที่ผมประทับใจในคันรุ่นนี้นะครับคือการทอยเหยื่อ ผมรู้สึกว่าคันรุ่นนี้ทอยเหยื่อดีมาก แล้วก็คันน้ำหนักดีนะครับ ผมว่าเป็นคันที่ เขาเรียกว่า วาง balance คันได้ดีนะครับ ปลายไวมาก แล้วก็ที่สำคัญเลย action สวยมากครับ
โอ้ยเขาโดนเขาต้องโดนสองชุดอะ โอ้โห
เรามาพูดถึงเรื่องการ control ปลานะครับ ใน weight สี่ H กับการ control ปลากระโห้ไซส์สอง ไซส์สาม อยู่แบบนี้ผมถือว่าโอเคมากนะครับ เหมาะกับงานแข่งขันนะครับ ตกเล่นยังได้อารมณ์ถึงการเล่นปลาอยู่นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่านาโอเนี่ยเล่นปลาโดยที่ไม่ลุกออกจากเก้าอี้นะครับ ก็คือไม่เคลื่อนย้ายตัวเองออกจากจุดที่ตก ยังสามารถนั่งแล้วก็ประคองตกปลาได้
โลแปดนะพี่
โอ้ยโลแปด
จะสองโลแล้วดิ
อืม นี่เอาที่ไอ้ไอ้ดิวไว้ตัวเนี่ย เอ้ยโอ้โห เย็ดแปด
เก็บอะไรวะเนี่ยดังแกรบเลย
ยาก
ของ fishing นะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับค่ะพี่โอเอ
จะสังเกตในระยะ สามจุดหก ครับ ถึงแม้ว่าคันจะสั้นลง แต่การให้ตัวของคันในเวท สี่ H ยังคงดีอยู่นะครับ การ control ปลาก็ยังทำได้ดี ดังนั้นเนี่ย คันรุ่นนี้นี่ผมถือว่าเป็นคันอีกคันที่น่าจับตามองในปีนี้เลยทีเดียวนะครับ เรามาดูจังหวะนี้ครับ power lift ที่เขาให้มานะครับ ล้นเหลือเลยนะครับ ถึงขนาดดึงปลากระโห้ขึ้นลอยเหนือน้ำได้นะครับ
ถลา โอ้ไซส์นี้โคตรแรงเลยอะ
ปลากระโห้ค่ะตัวนี้ ไซส์ประมาณเท่าไหร่
ใช้ประมาณเท่าไหร่กรรมการ
โลห้า
ไม่รู้
โลหก โลหกได้
เต็มปาก
Easy ว่ะ โอ้โหดูคันเฮียลงหมด วิ่งอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรใหญ่เลยเนี่ย Easy อ่ะ easy สุดๆนะครับเจเยี่ยนะครับระยะ สองจุดเจ็ด เวท สี่ H นะครับเจเยี่ยสไลด์นะครับ เดี๋ยวกันดูไซส์กัน อืม ขออนุญาตแกะตัวเบ็ดก่อน อ๋อ พี่เอดูไซส์ โอ้โห
ถือว่าคันจื่อเยี่ยสไลด์ สี่ H เป็นคันอีกรุ่นที่ครบเครื่อง ทั้งอารมณ์ในการเล่นปลาและการควบคุมปลาได้อย่างดี ไม่ต้องพูดถึงเกมปลานิลคันรุ่นนี้จะทำให้การตกปลาของคุณเป็นเรื่องที่ easy แล้วพบกันในคลิปการทดสอบรุ่นอื่นๆ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Earth Day สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าได้แคร์ใคร ถ้าคุณยังรักในการตกปลา
Earth Day. Freedom in my life.